สวัสดีครับ ครูอาจารย์เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น อี พี สามนะครับเกี่ยวกับ พระ สมเด็จ พิมพ์เจดีย์นะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับมาศึกษาร่วมกันเกี่ยวกับ พระ พิมพ์นี้นะครับเป็น เจดีย์โยนะครับ ลักษณะของเจดีย์โยก็คือ ซุ้ม จะโยไปทางด้าน ซ้ายนะครับด้านซ้ายมือเรานะครับ ลักษณะพิมพ์นี้ ก็ ส่วนมากก็จะ เจอได้ ทั้ง ในกลุ่นะครับและก็ ในส่วนของวัดระฆังก็มีนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น ผิวออก มีความ แก่ปูนเปลือกหอยนะครับจะมีความแก่ปูนเปลือกหอยก็คือลักษณะว่า ออกขาวขุ่น แล้วก็ องค์นี้ถ้า ซูมหรือว่าได้ส่องนะครับก็จะมีมวลสารของสมเด็จวัดระฆังเหมือนกันนะครับ ก็เป็นพระที่ ดูแล้วมีความเป็นธรรมชาตินะครับ มีเส้นซุ้มที่ม้วนหดเหี่ยว แล้วก็ ลักษณะของ พระนั้น มีการแกะพิมพ์ที่สวยงามนะครับ ในสกุลช่างการตัดข้างแบบนี้นะครับ ก็ลักษณะ คือฐานล่างเนี่ย จะยาว กว่าด้านบนนะครับคล้ายๆกับฐานแซม แต่ลักษณะคือด้านล่างจะยาวกว่า ถ้าฐานแซมคือบนด้านบนนั้นก็จะกว้าง ด้านล่างก็จะแคบนะครับ บนกว้างล่างสอบ แต่องค์นี้ก็ตรงข้ามกันนะครับ ส่วนด้านข้าง ก็ เป็นลักษณะของ ธรรมชาตินะครับมีริ้วมีรอย การตัดข้างที่สวยงามนะครับ ด้านหลัง ขององค์พระ ก็มีความเหี่ยวย่นนะครับ เนื้อแบบนี้ก็จัดได้ว่าเป็นเนื้อสวยเหมือนกันนะครับ คือ มีความ เป็นธรรมชาติของเนื้อพระ ที่ อาจจะมีการผสม ของ เนื้อว่านนะครับหรือว่า ลักษณะของ มวลสาร คือมีความฉ่ำดูแล้วมีความฉ่ำในตัวนะครับแต่มีความแห้ง นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมีแค่ องค์นี้องค์เดียวนะครับ ต่อไป อี พี หน้าก็จะเป็น จะเอา อีก ลักษณะของพิมพ์ทรงอีก แบบนึงมาให้ศึกษากันนะครับแต่จะเป็นเนื้อวัดระฆังนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมีสาระน่ารู้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ในการที่จะ ล้าง หรือว่าทำความสะอาดเครื่องมือถือ Android นะครับ ที่ทำให้ เครื่องไม่อืด หรือว่าทำให้มีพื้นที่ในการจัดเก็บแบบง่ายนะครับ ก็เข้าไปที่เครื่องนะครับพอเข้าไปที่เครื่องแล้วก็ เข้าไปที่ ระบบปฏิบัติการนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Android นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Data นะครับแล้วก็เข้าไปติ๊ก แล้วก็ลบข้อมูล Data นะครับ ถ้าลบแล้ว ถ้ามีเครื่องอ่าคือข้อมูลไม่เคยล้างแคชหรือว่าไม่เคยทำอะไรเลยก็จะนานหน่อยนะครับแต่ถ้า ล้าง เครื่องบ่อยๆหรือว่ามีการล้างแคชบ่อยๆเนี่ย การประมวลผลในการล้างก็จะ รวดเร็วขึ้นนะครับ คืออยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะลองทำดูนะครับก็จะเพิ่ม พื้นที่ในการจัดเก็บประมาณ อ่าเป็นหนึ่งกิกเลยนะครับที่จะมีพื้นที่ว่างเข้ามา โอเคคลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ